สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้พามารีวิวนะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด 5,000 วัตต์นะครับ พร้อมแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด 155 แอมป์นะครับ ตู้นี้อยู่ในบุรีรัมย์นะครับ ก็คือ ส่งงานในบุรีรัมย์นะครับ อินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์นะครับ 48 โวลต์นะครับ พร้อม charger 60 แอมป์นะครับ แล้วก็ ฟอสเฟตนะครับ 155 แอมป์นะครับ วันนี้มา test peak นะครับ test peak อินเวอร์เตอร์ 5,000 ของเรานะครับ peak ได้ประมาณ 9,990 วัตต์นะครับ ไม่ถึง10,000 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมันจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ก็จะเป็นไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ เลื่อยวงเดือนนะครับ2ตัวนะครับ peak พร้อมกันนะครับ แล้วจะวัดกระแส output ให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันจะได้กี่วัตต์นะครับ นี่นะครับ ผมจะมาทดสอบนะครับ กับโหลดพวกกระชากนะครับ ก็จะเป็นที่บอกไปนะครับ ก็จะเป็นไฟเบอร์กับลูกไอ ไฟเบอร์เล็กกับไฟเบอร์ใหญ่นะครับ2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ2ตัวพร้อมกันนะครับ จุดนี้เป็นกระแส output นะครับ กระแส output นะครับ กระชากประมาณ 34 แอมป์นะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ เมื่อกี้กระชากไปนะครับ ประมาณ 42 แอมป์นะครับ กระชากไปประมาณ 42 แอมป์ กระแสกระชากนะครับ ประมาณ 30-40 แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะมาบวกตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ ตัวนี้ 1,200 วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกอย่างนะครับ ก็คืออุปกรณ์พวกนี้นะครับ ที่เป็นความร้อนนะครับ ที่เป็นความร้อนพวกฮีเตอร์นะครับ ถ้า เป็นพวกที่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้ ถ้าเราใช้นะครับหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์เราจะมีเสียงนะครับ อย่างเช่นพวกเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ถ้าเราเปิดไม่สุดนะครับ ถ้าเปิดสุดนะครับ ถ้าเปิดสุดจะไม่มีเสียงนะครับ แต่ถ้าเปิดครึ่งเดียวนะครับ จะมีเสียงนะครับ ทีนี้จะทดสอบ3ตัวพร้อมกันนะครับ เบเกอร์ DC 150 250 แอมป์นะครับ ไม่พอนะครับ 250 แอมป์ไม่พอทิปเลยนะครับ เบเกอร์ 210 แอมป์ทิปนะครับ ก็น่าจะเกินนะครับ กระแสก็น่าจะเกิน 250 แอมป์นะครับ DC นะครับ เดี๋ยวมา test แค่ 2 ตัวนะครับ ไม่ถึง 3 นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ